สวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ชื่อนภาพรค่ะ
พี่ณ ค่ะ กวนคุณณเลือกมาหนึ่งใบค่ะ
อ๋อ ไม่ ต้องสุ่มด้วยเหรอ
สุ่มค่ะ
<laughs> อ่าอ่าใบนี้ก็ได้
อ่าใบนี้คือใบเด็กสตรีทนะคะก็คือก็คือเด็กที่อาศัยอยู่ข้างถนนเนาะ
อ๋อ
ความคิดแรกต่อที่มีต่อคำว่าเด็กข้างถนนคืออะไรคะ
อาจจะโดนทอดทิ้ง หรือไม่งั้นเขาก็มีความจำเป็นนะคะ ครอบครัวอาจจะยากจน อาจจะต้องออกมาหาทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่นาคิดว่าโดยส่วนตัวแล้วพวกเขาเป็นคนยังไงเป็นคนแบบไหนคะ
คือจริงๆโดยธรรมชาติเด็กอ่ะมันไม่มีอะไรหรอก แต่บางครั้งอ่ะ เขาเจออะไรมา มันจะทำให้เขาอ่ะ เราเราตัดสินเขาไม่ได้นะว่าเขาเป็นคนไม่ดีมาจากครอบครัวไม่ดีแต่แบบ เขาเจอมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาเจออะไรมาบ้างพ่อแม่เขาอาจจะ เลี้ยงดูเขาไม่ดีหรือก็บางครั้งอาจจะมีการทำร้ายเขา บังคับเขา ให้ต้องเป็นแบบนี้แล้วพฤติกรรมเขาอะเด็กอะมันจะเป็นไปตามที่ เขาโดนมา
ถ้าวันหนึ่งแถวบ้านพี่เนี่ยมีเด็กข้างถนนมาอยู่แถวแถวละแวกบ้านพี่พี่จะรู้สึกยังไงมีความคิดเห็นยังไงคะ
อืมก็อยากช่วยเหลือเขานะ อยากเขาให้อยากให้เขามีโอกาสในสังคมบ้างอย่างน้อยให้เขามีโอกาสได้เรียนหนังสือ ถ้าพี่มีปัจจัยนะพี่จะรับเลี้ยงคือส่งเสียให้เขาเรียน อย่างน้อยการศึกษาก็ทำให้เด็กพวกนี้เขามีความคิด ไม่อยากไปอยู่ในด้านที่ไม่ดีอย่างน้อยเขาก็ ประมาณอาจจะไม่ได้มากกว่าคนอื่นนะแต่ก็อยู่ได้อย่างที่ว่าไม่ไม่ต้อยต่ำอ่ะไม่อย่างน้อยก็มีการศึกษาได้ประกอบอาชีพอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วถ้าสมมุติเราเป็นเจ้าของกิจการเองเนี่ยเอ่อแล้วถ้ามีน้องๆอ่ะมาสมัครงานคือเราจะอยากรับเขามาสมัครเราจะอยากรับเขามาทำงานไหมรู้สึกยังไงหรือถ้าสมมติเราทำงานแล้วมีเพื่อนร่วมงานเป็นเป็นเป็นน้องที่มาจากข้างถนนมาก่อนเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงเขา
เราก็ต้องเหมือนกับ น่าจะมีคำถามหรือ เราอยากรู้ background เขาอะ ว่าความคิดเขาอะมัน มันเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วการที่มารับมาอยู่ในสังคมที่ที่เราจะต้องเหมือนรับผิดชอบอะ เราก็ไม่อยากให้เขามีปัญหา กับคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ก็อยากให้เขาอะมีชีวิตที่ดีกว่าที่เขาเป็นอะไรเงี้ยค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงคนทั่วไปที่ได้รับชมไหมคะ
ก็จริงๆเราก็ พยายาม ให้โอกาสเด็กพวกนี้นะคะ ถ้าเราสามารถให้ได้ แล้วก็ อยากฝากถึงพ่อแม่ด้วย สำหรับเด็กพวกนี้ คือไงพ่อแม่เนี่ย ให้กำเนิดเด็กพวกนี้แล้วก็ น่าจะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด เพราะว่าในสังคมต่อๆไปข้างหน้าเนี่ย มันอยู่ลำบากค่ะ อืม
ประมาณนี้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ